โบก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 โบ
บกบกบก
ก <chuckles>
บก เออ
ดูค่ะดูค่ะดูโบกดูโบก น่ารักจังเล
เออเฉียงด้วยเฉียงด้วย
ย ทำไมหนูน่ารักจัง เอ้ยน่ารักมากเลยนะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้จะพาเจ้าหนูน้อยค่ะ เจ้าดวงใจตัวน้อยทำบุญตักบาตรค่ะแม่แม่ น่าจะเป็นครั้งแรกของน้องเลยที่มาอยู่ที่บ้านของเราได้ตักบาตรนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ย
มาเลย ขอแม่คุณพ่อคุณแม่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเด็กน้อยตัวน้อยๆด้วยนะคะทุจ้าด้วยลูก
โอ้ย กราบยกกราบสวยสวย กราบสวย เก็บมา
โอ
เก็บแล้วเก็บ
้กราบทำบุญตักบาตรค่ะ
เก็บมาเก็บเก็บ
หนูยังเก็บไม่เป็นคุณครู
เก็บ
<chuckles>
โอ้ยแบบมาเลย
เอ อจะไปกินข้าว จะไปกินข้าวในบาตรพระค่ะแม่แม่
เออ
<chuckles> ข้าวหอมเหลือเกินค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนจ้าก่อนกราบก่อนกราบสวยกราบสวยกราบสวย
นะคะ กราบด้วยลูกกราบด้วยค่ะ กราบ
โชติระโสยะถา
หอมกลิ่นข้าวค่ะน้องอยากกินข้าวนะคะ
อาภิวาทนาเส เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
<chuckles>
เก่งเก่งเออเก่ง
ภะลัง
เก่ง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 
เออ
ป่ะ
ดึงดึงกันนะใส่เลยใส่ ดึง
<chuckles>
ดึงดึงใส่เลย ดึงดึงดึงใส่ดึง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 ใส่เลยดึงดึงดึงเออเออ
<chuckles> สายเกินสายเกิน
ใส่ ดึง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 
อื
ดึงดึงใส่เลย
ม ทำไมเขาบอกนี่ <chuckles>
ดึง ดึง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 ใส่เลยใส่เลย
เอ
ใส่
อเอ็นดูท่าสายก้นค่ะแม่แม่
ใส่เลยใส่เก่งเก่ง
ป่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนจ้าสวย
ว้ายย่าให้กินข้าวด้วยค่ะแม่แม่ ต้องได้กินข้าวงั้นไม่กลับงั้นไม่กลับนะคะ
จ้ายังสวัสดีค่ะสวยไหม อยู่พ่อไหนเนี่ยมั้ง
ถ้าไม่ได้กินข้าวนี้ไม่ยอมเลยนะคะแม่แม่เดินตามรอยพี่มินนี่แล้วค่ะ
จ้าสวยขอบคุณค่ะสวยก่อนเสียงด้วยเสียง
ทำบุญตักบาตรเสร็จต้องได้กินข้าวนะคะโอ้โหหนูขอกินข้าวด้วยค่ะนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆเลยค่ะแม่แม่ให้น้องกินน้องช้างสามารถกินข้าวได้นะคะ
หรอ ไม่อยาก
เนาะ เผื่อแม่แม่สงสัยเอ๊ะน้องเล็กน้องช้างนี่เขากินข้าวเหมือนเราได้หรอกินได้นะคะแต่ว่าให้เขากินในปริมาณที่แบบว่าไม่ได้เยอะกินแบบ
ตัวน้อง เราละอีก นอนสัญญาว่ามาแล้ว
พอกรุบกริบนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะแม่แม่ไม่ได้ให้กินแบบโอ้โห <chuckles>
เออได้
เดี๋ยว <chuckles>
ขี่ไหมขี่ไหม
ไม่ได้ให้กินแบบเยอะนะคะ
ขี่ไหม
ป่ะ
ไปไปไป
พอแล้วค่ะ ไปกันเลย
ฮะ
มา
เออไปกินบ่อยเลยดิกินต่อหน้า นี่หัวหน้า เออเอาโบกมือ
ถูจ้า
bye bye บายบายด้วย bye bye ก่อนโบกมือ bye
ทบทวนความรู้ก่อนค่ะแม่
bye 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 bye
แม่โบกมือ bye bye จ้าโบกโบกโบกอ้าว
bye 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 ดิสู้ bye
โบกโบก
bye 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 เลยสู้
โบกอ้าว โบกโบกโบก
ดึงดึงดึง
โบกโบกโบกอ้าวโบกโบกโบกอันนี้ส่ายหัวด้วยนะคะแม่แม่ท่าใหม่ส่ายหัวด้วยนะคะ
ดึงใส่หัวด้วยใส่หัว ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วยใส่หัว ดึง ดึงดึงดึงใส่หัวใส่หัว
ทีแรกน้องจะเป็นแค่โบกทีนี้น้องส่ายหัวเป็นแล้วนะคะ
ใส่หัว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 ไปใส่หัว
<chuckles> ความน่ารักของเจ้าหนูน้อยนะคะ
เก ใส่ตูดแล้วทีนี้อะไรก้นยังไงก้น
ไหนส่ายก้นทำยังไงคะคนเก
เอาบนสูง่
ง
ใส่ก้นยังไงก้นไหนก้นยังไง
หนูส่ายก้นเป็นไหมนะ <chuckles>
ดึงแดงแดงแดงก้นแล้วก้นละ ก้นดิเบน
ไหนส่ายก้นทำยังไง
หันหน้าหันหน้าตรงนี้หันหน้าตรงนี้
ลืมหรือเปล่าเมื่อกี้ยังทำเป็นเลย
ไว้อะไรติดต้น
<chuckles> ทีนี้คืนคุณครูแล้วหรือเปล่านะ
ใส่แล้ว
ตอนเช้าๆมาเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องนะคะเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่นะคะแม่แม่ FC
ใส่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  ใส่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 
อันนี้ก็เริ่มส่ายก้นเริ่มแบบกระดุกกระดิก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  <laughs>
ใส่ใส่ใส่ ใส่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 ฮึบฮึบฮึบ
ดูค่ะส่ายก้นค่ะแม่แม่
ฮึบดิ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 
อาจจะยังไม่พลิ้วเพราะว่ากำลังเริ่มเรียนนะคะดูค่ะดู
ฮึบฮึบฮึบใส่ใส่ใส่
ส่ายก้นไปเลยจ้านี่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 
ฮึบฮึบ
<chuckles>
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบฮึบฮึบอะบึดตำบึดตำบึดตำบึด <chuckles>
ฮึบฮึบ เก่งขอบคุณค่าด้วย
ความน่ารักของนักเรียนนะคะแม่แม่ก็
เอา
ยังไม่ได้เป็นแบบว่าพลิ้วเหมือนพี่ๆเขาเพราะว่าน้องก็เพิ่งเรียนนะคะเพราะว่าเพิ่งเรียน
เอาหมุนห่วง
หมุนห่วงเสร็จนะคะก็มาด้วยท่าส่ายก้นนะคะ
บนสูง
ที่ต้องใส่โซ่น้องไว้สองข้างเพื่อให้น้องถนัดและชินทั้งสองข้างนะคะแม่แม่
หมุน
หมุนจ้า
หมุนแล้วหมุนหมุนดีหมุนก่อนหมุนลูกหมุนหมุนหมุน
หมุนไปเลยหมุนหมุนหมุนหม
หนึ่งสองหมุนหมุนหมุน หมุนดีตั้งใจุตั้งใจตั้งใจหนึ่งสองสาม
น <chuckles> หมุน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 
หมุน หมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุน
หมุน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 
หมุนไปหมุนหมุนนั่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 น
หมุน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 
อะไรดีดีเอ้
หมุนนานๆลูกหมุนนานๆ
นั่นนั่นอย่าทำเล่นลูกหมุนหมุนหมุน หมุนไปหมุนหมุนไปหมุน
นี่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 ค่ะคุณครูนี่นี่หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
หมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนหมุน ขอบคุณค่าก่อน้
เก่งแล ว
จ้าสวยๆด้วย
ขอบคุณค่าด้วยลูก ถูจ้าแบบเสียงหวานแหววนะคะตอนนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแดดก็เริ่มออกบ้างแล้วนะคะแม่แม่เกือบจะ7 โมงแล้วแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ
นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงดีนั่งลงก่อนนั่งลง
ทางนี้คือมันหนาวอะค่ะแม่แม่ <chuckles> ไม่รู้จะพูดยังไงอากาศแบบว่าเนาะค่ะ
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงเอาบนสู
น้องนิกก็ไม่สบายด้วยเลยล่ะค่ะทีนี้
สูงโบกมือด้วยโบกมือด้วยโบกมือด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย
โบกมือด้วยจ้า
เอา
โอ้จะขอกินอย่างเดียวเลยเจ้ากบน้อย <chuckles>
สูงสูง โบกมือด้วยโบกมือก่อนบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน โบกเร็วโบกก่อน บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายโบกมือเลย
<chuckles>
บ๊ายบายบ๊ายบายโบกโบกโบกบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายก่อน
ไหนโบกมือทำยังไงนะ
บ๊ายบายยังไงบ๊ายบายก่อนเอาบ๊ายบาย
น้องโบกมือทำยังไงนะ
ดึงดึงดึงบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโบกมือด้วยโบกมือด้วยโบกมือด้วยเก่งเก่งบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเอา
<chuckles> ดมแต่กลิ่นกล้วยในย่ามครูอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ลืมโบกมือลืม
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โบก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 ก่อน
อะไรทุกอย่างแล้วน้องหมาค่ะน้องหมาน้องหมาน้องหมาแดงออกไปเลยจ้าออกไปเลยคนเขากำลังโบกมือเนาะเจ้ามามองอย่างนี่ถ้าเป็นน้องมินนี่นะคะแม่แม่โอ้โห
จิ้มแล้ว
นะคะ น้องหมาไม่รู้จะอยู่สภาพไหนเลยค่ะแม่ๆแต่นี่เป็นน้องดวงเฉยๆเขาก็
Two
รู้สึกแบบตกใจเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ยกแข้งยกขาใส่นะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวจิ๋วของเรานะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ เจ้าตัวจี๊ดนะคะ เจ้าตัวจี๊ดของเราเนี่ยโอ้โห
นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
<laughs> ขาหน้าขาหลังตีลังกาใส่เลยจ้า
บุกบุกนั่งลงเวลาคือว่าหล่อบุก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 
อะโบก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 โบ
บุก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 
ก <laughs>
บุก เออ
ดูค่ะดูค่ะดูโบกดูโบก น่ารักจังเลย
เฉียงด้วยเฉียงด้วย
ทำไมหนูน่ารักจัง เอ้ยน่ารักมากเลยนะคะแม่ๆ
ลุกขึ้นมา
เจ้าหนูน้อยตัวกระปุกปุ๊กนะคะ เป็นแล้วนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆนะคะ แม่ๆยังไม่ได้ เร่งรีบว่าหนูต้องเป็นต้องได้เดี๋ยวนี้เนาะค่ะแม่ๆคือเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ค่อยๆสอนค่อยๆบอกกันไปเนาะค่ะ ค่อยๆแนะแนวทางกันไปนะคะ อันนี้ก็น้องก็เรียนมาได้เกือบจะ1 เดือนแล้วค่ะ อีก 3-4 วันก็1 เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าพัฒนาการก็ไปได้ หลายอย่างอยู่นะคะ เอาห่วงบอก
เรื่อง
ไหนห่วงยุ่ใส่ละโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ชาขาลูกแป๊บเดียวค่ะ คนช่วย ไปค่ะ เดี๋ยวไป เรียนต่อที่บ้านเรานะคะ แม่ๆเดี๋ยวจะสายน้องด้วยค่ะ เพราะว่า น้องก็ เรียนตรงนี้ปุ๊บก็ให้ไปเรียนที่ บ้านเราต่อนะคะ จะได้กำลังใจจากพี่มินนี่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกำลังใจหรือว่าจะพาน้องเล่นอีกนะคะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยนะคะ แม่ๆ 18-19 องศาได้เลยค่ะ แต่สำหรับน้องนิกคือหนาวเย็นมากเลยนะคะ <laughs> สำหรับตาอ้วนก็คือแบบสบายๆชิวๆแต่ไอเราคนขี้หนาวเนาะค่ะ แม่ๆก็โอ้หนาวเลยละค่ะ แม่ๆค่ะ ว่าจังใดก็ว่าเถาะค่ะหนาวโพด <laughs> ไปกันค่ะ แต่อากาศนี้ก็เหมือนจะสบายๆสำหรับน้องๆช้างนะคะ ไม่ถือว่าหนาวมากค่ะแม่ๆแต่ว่าถ้าจะให้เขาอาบน้ำตอนนี้เขาจะไม่อยากอาบเลยนะคะ เพราะว่า มันก็ยังเย็นอยู่แต่ถ้าหลังจากนี้ไปประมาณช่วง9 โมง 10 โมงเป็นต้นไปเนี่ย อากาศจะเริ่มร้อนแล้วเขาก็จะอยากอาบน้ำนะคะ ช่วงเวลานี้จะยังไม่อาบน้ำให้เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเย็นนะคะ มันเย็น ไปกันเลยค่ะ ปูนปูน น้องดวงเนี่ยเขาเดินมาบ้านเราจนเขาจำได้แล้วนะคะ ว่าเช้ามาเนี่ยเขาต้องได้มานะคะ เพราะว่า เห็นคุณครูไปปุ๊บไปรับปุ๊บร้องรอแล้วนะคะ อยากมานะคะแม่ๆอยากมาหาพ่อแสนอยากมาหาพี่มินนี่นะคะ ถ้าเราทำทุกอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันทำทุกอย่างให้ตรงเวลากับทุกๆครั้งนะคะเขาก็จะจำได้นะคะ ช้าง ไปค่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยนักเรียนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ